สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนปูปริศนารักล่มเพราะยอมเชื่อหลายคนเตือนไม่เคยเอะใจช็อกวงการบันเทิงแก้วอภิรดีหย่าอ๊อดโอภาสแล้วเจ้าตัวปฏิเสธเหตุมือที่3ต๊อดพันตรีวินธัยสุวารีแฟนเพื่อนนักแสดงปูปริศนาแจงเป็นเรื่องเศรษฐกิจด้านปูเปิดอกไม่เคยเอะใจทั้งที่หลายคนเคยเตือนขณะที่ฝ่ายปูเองหลังทราบข่าวถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองก็ถึงกับตกใจโดยเจ้าตัวบอกพยายามโทรไปสอบถามเรื่องราวจากทั้งคู่แล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนเผยตนเองอย่างไรก็ได้แล้วแต่ฝ่ายชายก่อนบอกว่าทราบข่าวมานานแล้วถึงความสั่นคลอนระหว่างฝ่ายหญิงกับสามีโดยเจ้าตัวกล่าวว่าจริงๆพี่ทราบเรื่องพร้อมๆกับนักข่าวอาจจะก่อนหน้าสักนิดเดียวเพราะมีผู้หวังดีส่งข้อความมาบอกก็ตกใจอยู่เหมือนกันหลังจากนั้นพี่โทรไปถามทั้งสองคนเขาก็บอกเป็นเพื่อนกันถามว่ารู้สึกยังไงคือตัวพี่กับผู้พันเรารู้จักกันในระดับหนึ่งเราเปิดบริษัทด้วยกันมา7 ปีแล้วมันผูกพันกันเรื่องงานมากกว่าเราดูแลกันแบบเป็นพี่เป็นน้องเราไม่ได้แต่งงานและไม่ได้จดทะเบียนกันถ้าเขาจะไปคบกับใครฉะนั้นมันก็เป็นสิทธิส่วนตัวของเขาเราคงไม่มีสิทธิ์ไปดึงเขากลับมาทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเขาตัดสินใจถามว่าทราบมาก่อนไหมว่าสองคนสนิทสนมกันเจ้าตัวกล่าวว่าไม่ทราบเลยเพราะทุกอย่างปกติหมดมีผู้หวังดีส่งข้อความมาบอกว่าสองคนนี้คบกันอยู่นะมีมาตลอดเลยเคยมีบอกว่าเห็นไปเที่ยวกันที่หาดใหญ่ก็มีคนเจอแล้วมาบอกเราซึ่งพี่ก็ถามเขาเขาก็บอกว่าไปทำงานผู้หญิงก็บอกไปทำงานและเราก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยเขาสองคนเจอและรู้จักกันในกองนเรศวรค่ะส่วนระยะเวลานานแค่ไหนอันนี้พี่ไม่รู้พี่เล่นด้วยก็จริงแต่เรื่องงานพี่ไม่ได้ยุ่งของแต่ละคนเขาบอกไปถ่ายหนังก็ไปถ่ายหนังเราก็ทำงานของเราฉะนั้นเขาจะเจอกันเมื่อไหร่เราไม่ทราบถามว่าตอนแรกที่มีคนส่งข้อความมาเชื่อไหมว่าเป็นเรื่องจริงเจ้าตัวกล่าวว่าก็ไม่เชื่อเพราะเราถามทางผู้พันเขาบอกยังไงเราก็ต้องเชื่อต้องให้เกียรติในสิ่งที่เขาบอกเราไม่เคยคิดเอะใจเลยค่ะเราอยู่ด้วยกันมันไม่ใช่เป็นสามีเป็นภรรยาแต่อยู่ด้วยกันทุกวันต่างคนต่างมีสิทธิเสรีภาพถามว่าเคยอยู่ด้วยกันไหมเคยอยู่ด้วยกันแต่ตอนหลังแยกกันต่างคนต่างทำงานติดต่อกันอยู่ไม่ได้เลิกกันไปเลยถามว่าทางผู้พันโทรมาคุยหลังจากเป็นข่าวไหมเจ้าตัวกล่าวว่าโทรมาค่ะเขาก็ไม่ว่าอะไรบอกแค่ว่าเป็นเพื่อนสนิทกันถามว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงพี่จะรู้สึกยังไงเจ้าตัวกล่าวว่าคงเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกอยู่วงการเดียวกันมันไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้พี่ก็ไม่ทำยังไงปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ให้สังคมเป็นเครื่องตัดสินแล้วกันพี่คงทำอะไรไม่ได้เพราะพี่ไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้เป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะไปก็โอเค เพราะพี่ก็เข็ดชีวิตครอบครัวเหมือนกันเพราะพี่เคยมีครอบครัวมาแล้วเข็ดการจดทะเบียนสมรสเข็ดการแต่งงานแต่งก็ดังเลิกก็ดังฉะนั้นรักกันด้วยกันเวลาเลิกกันไม่มีคนรู้น่าจะดีกว่า
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์
ขอบคุณครับ